សួស្តីในกลอนเสียงเนียงขยม ตอนประโลมเรื่องเขมรเป็นสมัย ราชาวดีบริรักษ์องค์วไต เติบสมัยบารังโยกกัมพูชา ทรงเมียนโกนจะบองทมองค์ดวงจักร เมียนจริตเป็นประจักษ์รักวงศา เยี่ยงองค์ด้วงหริรักษ์อัยกา แต่ครั้งครากรุงอุดงทรงเมียนใจ ถูกกล่าวหาร่วมกบฏศรีวัฏฐา พระเจ้าอามาจากเสียมเมียนวิสัย ต้านบิดานโรดมผู้ทรงชัย ที่ตรุงไปทำสัญญากับบารัง แต่นั้นมาไวยวัฏฐาปีบางกอก ก็ป่าวบอกประกาศตนข่มความหลัง กับพี่ยาผู้ได้มาซึ่งบัลลังก์ แต่ปีเดียวเท่านั้นบารังครอง จนหนึ่งแปดแปดสี่ปีที่ว่า บารังตราสัญญาใหม่ให้สยอง ยึดอำนาจจากกษัตริย์อำมาตย์พอง นโรดมสิ้นพยองยอมจำนน แต่กบฏที่กรุ่นมาต้านบารัง กลับผุดดังทุกมุมวังตำหนักหน รวมกันมีแตกกันบ้างมนุษย์คน ที่ไม่ทนสแบกซอจอมราวี ศรีวัฏฐาก็กลับมาจากเมืองเสียม ประกาศเตรียมสู้ตายถวายผี บารังมองการแล้วเห็นเป็นไม่ดี ประชาชีที่ต่อต้านการเปลี่ยนแปลง พวกมนตรีฆ่าเต่าเลี้ยงก็เพียงนั้น ลุกคือต้านบารังทำสัญญาแฝง แต่พอเขาโอนอ่อนมาหาตะแบง เนี่ยก็แกรงเปลี่ยนค่าย้ายไปบารัง พลันอำมาตย์อำนาจปวงข้าหลวงเจ้า ก็ผละเอาประโยชน์ตนหมดขึงขัง แต่กบฏกลุ่มวัฏฐายังคงคลัง สกรรมต่อนอกเวียงวังยังพงไพร ส่วนในวังดวงจักเล่าเจ้าไม่รับ ในทางกลับยังคงขานความเคลื่อนไหว จึงโดนจับเป็นกบฏน่าตกใจ ข้อหาใหม่ปลงกษัตริย์ขาดภักดี เชื่อรอยว่าเทเวอคตกบฏหลวง ลุกฮือลวงองค์ตรุงทวงบัลลังก์สี แต่บารังกาเปียเข้มอาวุธมี ทรพีลูกกษัตริย์วิบัติเอง จึงตัดขาดดวงจักรมิทรงโปรด พ่อลูกโกรธบารังได้ทีข่มเหง สอนกลด้วยนโยบายแตกกันเอง อย่าได้เกรงศึกปะโอนโกนติดพัน แล้วแปะป้ายว่าเสียมปั่นที่หลังม่าน อีกเหล่าราชเนาเสียมนานอุดงนั่น ศรีวัฏฐาพระบางกอกเพื่อใดกัน ถ้าไม่หวังเปลี่ยนราชไปในบัดดล แต่โชคดีที่บำพลันไม่สำเร็จ ศรีวัฏฐาจึงเสด็จระเหตุหน องค์ดวงจักรพัสสุต่างระบุตน คือหนึ่งคนผู้ก่อการอันเป็นภัย จนปีหนึ่งแปดเก้าหนึ่งในช่วงปลาย ดวงจักรหายแหกคุกวังหวังดาบหน้า ก่อนวัฏฐาจะสิ้นใจเดือนธันวา เดียวดายในป่าทมใหญ่ใคร่รุมครวญ ข่าวก็เล็ดลือว่าองค์ดวงจักร เนี่ยสายลับจารกรรมทำช่อฉน บางกอกเองเนี่ยกระแสก็บัดดล ตีข่าววนสงสัยเจ้าเข้าเขตลวง แต่ไส้ง่อนคงตามสืบเรื่องดวงจักร มาแตกหักเรื่องตรงมีเงินปีหลวง เจียปรักแคแต่ละเดือนหรือเรื่องลวง ตรงคือบ่วงเสียมขแมแท้เป็นใคร ทำประโยชน์ให้สยามราชการหรือ จึงได้ชื่อเป็นสายลับกับเมืองไหน กระทั่งมีข้อพิพาทบารังไทย วิกฤตในหนึ่งหนึ่งสองอันร้อนแรง มองมุมกลับจับอีกด้านช่างน่าคิด เฉลยจิตพิษภาพทาสแสยง โดนแปะป้ายกบฏแล้วยังร้อนแรง เป็นสายลับของเมืองแว้งเส้นฝ่ายไทย แลนั่นแลทั้งบารังแอบิดา จึงคึงโกรธไม่เลิกลาข้ามปีได้ ด้วยกษัตริย์ตรัสแล้วไม่เปลี่ยนพระทัย โลหิตไหนลูกหรือใครเกี่ยวใยกู พนมเปญไม่ผ่อนแรงแกล้งดวงจักร ประหนึ่งผลักตกวังตมจนอดสู ทั้งบารังบิดาตนวงศัตรู นี่แหละดูการเมืองเรื่องจันไร หนึ่งหนึ่งสองบารังเสียมอีกมาเร่ง ให้แร้นแค้นแสนกระอักเกินตักใส จะสู้ต่อหรือธงขาวร้าวพระทัย อย่ากระไรหนึ่งหนึ่งสองคงพาสวย ติดสงครามสองสรกกรำสดแน่ คนที่แพ้คือตรุงจบศพไม่สวย เป็นกระไดคิดไปไกลให้ระทวย ไม่ยอมม้วยไปปาครีดีกว่าเรา กระทรวงต่างของบารังประจำสยาม ท่านออกุสปาวีนามใช่คนเขลา ถวายแนะเลือดกษัตริย์ขัดบรรเทา ยื่นคำร้องถอนความเนาในจำนง โทรเลขขอพาสปอร์ตที่สิบห้า พฤษภาไส้งอนแจงแฝงประสงค์ อีกเรื่องเงินท้องพระคลังส่วนพระองค์ ก็ถูกตัดขาดจากตรุงอาเจนไตร ดวงจักรไปประท้วงเรื่องอื้อฉาว เจ้าหน้าที่รัฐนิคมที่ตรงไหน อีกปาวีที่บางกอกก็กระไร จึงไม่ห้ามดวงจักรไปที่นั่นเลย ด้วยข้ออ้างไม่สามารถปรามเจ้าได้ พนมเปญข้าหลวงใหญ่จึงไม่เฉย ยี่สิบพฤษภาคมบรรทูลเลย นโรดมไม่เสบยเรื่องพิเรน ปฏิเสธค่าใช้จ่ายในทั้งหมด และสยบโอรสครวญกลับเขมร หรือไส้ง่อนซ้อนกลไสในวังเวน กุข่าวเป็นสกรรมว่าใครพาไป พวกอังกฤษอีกสินะมันแส่เสือก เข้ามาเผือกอินโดจีนแต่หนไหน โยงดวงจักรรอบสามหนักกระอักใจ กล่าวหาใหม่ว่าฝักใฝ่ในศัตรู ทั้งกาเงียเรียชกาสยามรัฐ วนเข้าซัดดวงจักรตรุงมุ่งต่อสู้ เดาะสรายปมสปายกบฏกู ขืนอยู่เสียมนมนานไปท่าไม่ดี ดวงจักรที่ระแคะข่าวยาวนานแล้ว ก็รีบแจวทิ้งบางกอกอย่างเร็วรี่ ผุนผันแพรปากน้ำไปสิงหบุรี ค่ำวันที่ยี่สิบตรงลงเรือจีน ข่าวก็ผุดตามมาว่าองค์ดวงจักร เทหน้าตักขายอัญมณีสิ้น แลกตั๋วเรือชื่อนาตันปัดมนทิน อังกฤษสิ้นอุปถัมภ์นำพระองค์ ภารกิจบนนาวาเดินสมุทร หวังเร่งรุดคดีความอย่างประสงค์ ทั้งติดคุกต้องลี้ภัยกำโพดวง หวังจำนนกลับเขมรอย่างเสรี จบองค์ที่หนึ่ง